เมื่อวานนี้
โอเคค่ะ
เปลี่ยนไอ้นี่ใหม่แล้ว ก็เลยไปขอเป็นเพื่อน
มาเลยจ้ะ วันนี้จะรีวิวเช็ควาล์วให้ดูนะคะ
ไปชวนเพื่อนมา
เป็นเช็ควาล์วยี่ห้ออาริตะกับยี่ห้อ JK นะคะ ปกติแล้วที่มีขายอยู่ประจำก็จะเป็นทั้งสองยี่ห้อนี้แหละ แต่ถ้ามี รุ่นไหนหมดไปนะคะ ส่วนใหญ่ JK จะไม่ค่อยพอขายเนาะ เข้ามาไม่ทันบ้างอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็จะเหลืออีกรุ่นหนึ่งก็เป็นรุ่นอาริตะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ราคาสูงกว่าอาริตะเนี่ยเป็นของมาเลนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูว่า มันต่างกันยังไงเหรอ ราคามันถึงแตกต่างกันนะคะ ดีกว่าหรือแย่กว่ายังไงนะ ราคาที่เพิ่มมาเขาให้อะไรเพิ่มมาบ้างนะคะ พี่พึ่งลืมบอกว่าน้องทุน พี่พึ่งอยากได้เขาควาย น้องทุนไปเอาเขาควาย ไอตัวอย่างนี้ เอามาให้หน่อยค่ะ ที่หนูไปเก็บใส่ลิ้นชักเอาไว้ เดี๋ยวจะวัดให้พี่ๆเขาดูว่ารูในมันเท่าไหร่ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน โอเค ก่อนที่จะไปดูเช็ควาล์วมีเรื่องชี้แจงนิดนึง ก็คือ เรื่องการแจ้งราคาของ SS นะคะ เผื่อพี่ๆจะไม่เห็นว่าน้องพึ่งแปะราคาไว้ตรงไหนนะ เวลาที่น้องแอดมินโพสต์นะคะ มีความตั้งใจว่าจะแจ้งราคา ทุกครั้งเลยแหละที่โพสต์ผลิตภัณฑ์ลงไปนะคะ เพราะว่าก็จะมีคนสนใจแล้วจะได้ไม่ต้องแบบว่ามาถามกันอีกรอบนึงให้เสียเวลานะ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเมื่อคืนนี้แอดมินโพสต์เรื่อง Y Strainer ทองเหลืองใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ขออนุญาตกลับกล้องนะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ ถ้า ใน iPad มันก็จะเห็น ใหญ่เนาะบางที ซึ่งบางที ในโทรศัพท์อ่ะมันจะเห็นแค่บรรทัดเดียวเองว่าเป็น Y Strainer ทองเหลืองเกลียวในเนาะราคาเพิ่งจะบอกให้น้องแอดมินแจ้งว่าราคาอยู่ในภาพสุดท้าย เวลาที่น้องโพสต์รูปนะคะ พี่ๆสามารถกดมาดูที่ภาพสุดท้ายได้เลยนะ จะใส่ราคาให้ ในทุกๆผลิตภัณฑ์เลยนะคะ จะได้ เป็นข้อพิจารณาเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยว่าถ้าเกิดอยากซื้อตรงตัวนี้มันเป็นราคาเท่าไหร่นะ ได้มีข้อมูลแล้วก็เปรียบเทียบได้นะคะ เนี่ยอย่างนี้ รูปที่เป็น รูปที่มีโลโก้ SS อันสุดท้ายแบบนี้นะคะ มี3ภาพแบบเนี้ยจะเป็นแคตตาล็อกนะคะ ที่ตั้งใจให้น้องทำไว้ เพื่อที่จะได้แจ้งราคากับพี่ๆให้ชัดเจนนะคะ ว่าราคาตัวละเท่าไหร่ แล้วถ้าสมมุติว่าต้องการให้ขนส่งให้หรือว่าส่งสินค้าให้มีค่าส่งตัวละเท่าไหร่นะคะ ทุกตัวจะแจ้งราคาแล้วก็ค่าส่งไว้นะคะ ถ้ามารับเองก็ไม่ต้องคิดค่าส่งนะคะ หรือจะให้ค่าส่งเป็นทิปก็ได้นะคะ ยินดีรับไว้นะคะ <laughs> โอเค สังเกตว่านะ ในทุกๆอันนั้นแหละจะมีราคาอยู่ภาพสุดท้ายนะ อย่าลืมไปกดดูราคากันนะจ๊ะ โอเค สวัสดีค่ะ ทุกคนเข้ามากันอย่างพร้อมเพรียงแล้วตอนนี้ 30 คน เดี๋ยวจะพาไปดูการเปรียบเทียบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปดูกันไปดูกันพาน้องไปดู มา เอามาด้วยค่ะ เอานี้ด้วยค่ะ กดกับกล้องยังไง มีเช็ควาล์วจะมี2รุ่นนะคะ รุ่น ตัว สี ตัวที่ข้างในสีแดงตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ JK นะคะ ไซส์6นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Arita นะคะ ไซส์6นิ้วนะคะ ถ้ามองจากภายนอกเนี้ยเราก็จะเห็นได้เลยว่า ยี่ห้อ JK จะมี มวลของเหล็กหรือว่าความหนา น้อยกว่า Arita นะคะ Arita จะหนากว่านะคะ นี่ ให้ดูอย่างแรกเลยคือหน้าแปลนเห็นไหม หน้าแปลนของ Arita จะหนากว่านะคะสำหรับใครใช้งานที่แบบมีแรงกระแทกกลับมาเยอะๆ ส่งน้ำขึ้นที่สูงนะคะ ก็แนะนำ Arita ดีกว่านะคะ ตัวนี้นะเป็นงานของจีนคือแบรนด์ JK ตัวนี้เป็นงานของมาเลเซียนะคะ คือ Arita นะคะ ไซส์ที่เพิ่งให้ดูอยู่อันนี้เป็นไซส์6นิ้วนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูข้างในกันบ้างนะ มาดูข้างในกันบ้าง อันนี้คือด้านในของ JK นะคะ หรือของแบรนด์จีนนั่นแหละ จะสังเกตว่าเขาจะมี บ่า ที่เปิดมาเปิดที่บ่าที่เอามาไว้รองรับบานพับนะคะ ตอนนี้บานพับเปิดอยู่นะ จะมีบ่าที่รองรับบานพับนะคะ เดี๋ยวให้น้องมาวัดช่วงบ่าจะเป็นช่วงที่แคบที่สุดของเช็ควาล์วนะคะ เดี๋ยวให้น้องวัดว่าบ่าของตัวนี้เป็นเท่าไหร่
ถือให้ ถือกล้อง
มีคนถือกล้องให้ด้วยเว้ย
อยู่ในตูด
มาค่ะ เดี๋ยวพี่วัดให้นะ ชึบชึบ ช่องที่แคบที่สุดของตัวนี้คือ ประมาณเท่าไหร่5 นิ้ว 2 หุน ประมาณนี้ก็คือรูเนี้ยข้างใน5 นิ้ว 2 หุนนะคะ ส่วนอีกตัวนึงมาทางนี้ อันนี้ของอาริตะนะ มาดูใกล้ๆให้น้องพาดูใกล้ๆ เห็นไหมว่ามันจะไม่มีช่วงบ่าเลยอะ มันแบบแทบจะเนียนเป็นอันเดียวกันหมดเลยนะคะ เดี๋ยววัดรูเลยตรงนี้ รูก็คือตั้งแต่ข้างนอกกับข้างในของเขาเท่ากันหมดเลย นะ เขาควายมันดื้อเนาะ มันไม่ไปให้เนาะ ชึบ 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 โอเค ประมาณนี้นะคะ ขยับเข้ามานิดนึง ได้ถึงข้างล่างเลยนะ ได้ถึงข้างล่างเลยนะ เป็นอันเดียวกันหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นวางแล้วจะเกือบ6 นิ้วเลย เห็นไหม เห็นไหมทุกคนเห็นใช่ไหมคะ โอเค นี่นะ เกือบ6 นิ้วเลย แล้วก็มา เดี๋ยวให้ดูข้างใน นะคะ นี่นะ ให้ดูข้างในก็คือ รู ข้อสรุปก็คือรูในของตัวที่เป็นอาริตะจะใหญ่กว่ารูในของตัวที่เป็น JK นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน มีคนมาสวัสดีคุณครูด้วยนะ แล้วก็เห็นไหมด้วยความที่ ไอ้ป่องๆตรงแก้มมันน่ะ ตรงนี้นะ อันนี้ตัวนี้ของอาริตะนะคะ มันจะมีลักษณะโค้ง ตัวนี้นะ มันจะมีลักษณะโค้ง แล้วก็ป่องกว่าของ JK JK จะแบบแทบจะตรงเลยเห็นไหม เอาตรงหน้าท้องมันเนี่ย ตรงพุงมันเนี่ย พุงมันไม่ค่อยป่อง แต่ไอตัวนี้พุงป่องเห็นไหม พุงป่องช่วยอะไรได้บ้าง มาดู ทำให้มันมีที่ให้บานพับอะ พับลงไปนะ เห็นไหม บานพับมันจะเปิดได้กว้างกว่า มีที่ให้บานพับมันพักลงไปได้ใหญ่กว่า JK นะคะ เดี๋ยวดูตัวนี้เนี่ย เห็นไหม ตัวนี้เหลือนิดเดียว ขนาดเปิดไปแล้วก็ยัง ไม่สุด เดี๋ยวให้น้องๆมาดูด้วย ดูจากโทรศัพท์ที่เพิ่งจะชัดกว่านะคะ เห็นปะ อันนี้เปิดไปแล้วก็ประมาณมากกว่าครึ่งนิดนึง ดูของตัวนี้ ตัวนี้เกินครึ่งไปเยอะเลย เห็นไหม นะคะ นี่ก็คือในกรณีที่เปิดได้สุด ก็จะได้เท่านี้นะคะ อันนี้เป็นของตัวนี้เป็น JK ตัวนี้เป็นอาริตะนะคะ มาถึง ความสูงเนาะ นี่เห็นไหม ความสูงถ้าเทียบเท่ากันก็เห็นเลยว่าตัวที่เป็น อาริตะสูงกว่าของ JK นะคะ ตัวใหญ่กว่านั่นแหละพูดง่ายๆนะคะ เข้ามาดูแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะทุกคน อ่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะแจ้งคือ อ๋อสำหรับใครที่ อยากได้เช็ควาล์วรุ่นที่มีน้ำบายพาสข้ามมาของครูพึ่งยังไม่มีนะคะ ถ้าให้แต่มีพี่คนหนึ่งเขาให้ไอเดียไว้ว่า ให้ต่อท่อสมมุติว่าพอด้านบนนี้เป็นท่อใช่ไหม ให้ต่อท่อบายพาสจากด้านนี้มาด้านนี้ มาด้านละข้ามมานะ ข้ามเช็ควาล์วมาแล้วก็ใส่วาล์วตัวหนึ่งนะคะ พอเวลาอยากกรอกน้ำก็เปิดวาล์วเนาะน้ำจากท่อส่งก็จะไหลกลับมาเติมในท่อดูดได้นะคะ เราก็ไม่ต้องกรอกน้ำนะ อันนี้เป็นไอเดียที่พี่ๆเกษตรท่านหนึ่งเขาแบ่งปันเอาไว้นะคะ สวัสดีค่ะแม่ค้า <laughs> มีคนสวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะ โอเคอะถึงอันสำคัญแล้วก็คือแจ้งราคา ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ
4,830
4,830 นะคะ ถ้าเป็น JK นะคะ แต่ตอนนี้เหลือรู้สึกว่าจะเหลือแค่ตัว 2 ตัวเนี่ยแหละ รีบสั่งนะ JK จะขาดอีกเป็นเดือนเลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้
11,770
11,770 นะคะ โอเค ถ้าใครที่สนใจก็ทัก inbox เข้ามานะคะ เดี๋ยวส่วนตัว JK เนี่ยมันมีแคตตาล็อกแล้ว เดี๋ยวจะให้น้องแปะไว้ให้ด้านล่างนะคะ ก่อนไปมีคำถามว่า อยากรู้ว่าทุกคนฟังเพิ่งมาหรือเปล่านะคำถามก็คือ JK กับอาริตะตัวไหน รูใหญ่กว่ากัน
อริตะ
โอ้ทุกคนตอบถูกเป็นเสียงเดียวกันเก่งมากค่ะ <laughs> ได้ค่ะ JK กับอาริตะตัวไหนถูกตัวไหนรูด้านในใหญ่กว่านะคะ โอเค ตอนนี้ทุกทีมงานทุกคนตอบถูกแล้วนะคะ FC ทุกคนตอบมาด้วยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ บทเรียนเรื่องการรีวิวเช็ควาล์วเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องทุนเก็บเลยค่ะ น้องหนูต้องช่วยน้องทุนยก มีแต่สาวๆนะมาช่วยกันยก สวัสดีนะคะทุกคน ใครเข้ามาไม่ทันไปดูย้อนหลังได้นะ ใครเข้ามาไม่ทันไปดูย้อนหลังได้นะ นาริตะนะคะพี่สุบรรณตอบถูกเก่งมาก โอเคค่ะ โอ้โห แสงจ้ามากเลยวันนี้ ได้เลย วันนี้ก็มารีวิวให้ดูแล้วสำหรับใครที่ อยากรู้ว่า2แบรนด์นี้เช็ควาล์วต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็ ถ้าใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการทำระบบน้ำนะคะ บ๊ายบายจ้า